กราบนมัสการพระอาจารย์เอกลักษณ์ ปัญญาคโมครับ ศิษย์อยากจะทราบถึงเหตุที่มาของการจัดสร้างตะกรุดพลังพุทธนิมิต ที่จะออกให้ศิษยานุศิษย์ได้ร่วมบุญบูชาในวันงานไหว้ครู ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ
ตะกรุดพลังพุทธนิมิตที่จัดสร้างขึ้นในรอบนี้ ก็ทำเพื่อเป็นที่ระลึก ให้ญาติโยม ในงานวันไหว้ครู วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ตะกรุดที่ทำขึ้นนี่ก็เป็นยันพุทธนิมิตแล้วก็ยันนะฉัพพรรณรังสี นะก็คือชื่อตะกรุดก็คือเป็นตะกรุดพลังพุทธนิมิตฉัพพรรณรังสีเหตุที่ทำตะกรุดขึ้นก็มอบให้เป็นที่ระลึกกับผู้ที่ร่วมบุญในงานไหว้ครู ตะกรุดพลังพุทธนิมิตฉัพพรรณรังสีเนี่ยเป็นพยัญที่มีมาแต่โบราณถือว่าเป็นยันยอดแห่งยันเป็นจักรพรรดิแห่งยัน เป็นยันที่นำบทพุทธคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราใช้สวดสรรเสริญ นั้นมา ผูกเป็นอักขระยันประกอบขึ้นเป็นองค์พระ ให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ให้กับญาติโยมที่ได้บูชาไปเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันพยันอันตรายทั้งหลาย แล้วก็ได้ลงจานเพิ่มด้วยยันนะฉัพพรรณรังสี ยันนะฉัพพรรณรังสีถือว่าเป็น บารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงเป็นฉัพพรรณรังสีที่พระองค์ มีพระมหากรุณาธิคุณส่งมาให้กับถึงกับพวกเรา เมื่อเราได้บูชาติดตัวแล้วก็จะเป็นผู้ที่ปราศจากพยันอันตรายมีสง่าราศีติดต่อหรือทำการสิ่งใดก็จะสำเร็จตามความปรารถนา เดินทางไปที่ใดก็จะได้รับความเมตตารักใคร่ ทั้งคนและเทวดาทั้งหลายก็จะรักษาด้วย ตะกรุดพลังพุทธนิมิตที่จัดสร้างขึ้นนี้ก็มีเจตนาให้ทุกคนนำไปติดตัวเพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย เป็นเครื่องระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า เพื่อการฝึก จดจำเป็นพุทธนิมิตด้วย เป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับเราด้วย ญาติโยมได้เดินทางมาร่วมในงานไหว้ครูนะพระอาจารย์ก็ ทำเป็นของที่ระลึก เป็นของฝัน นะมอบให้กับทุกคน นะได้มีบารมีคุณพระรัตนตรัยเอาไว้คุ้มครอง คนที่มารับยันในวันไหว้ครูไปแล้วก็สามารถมีตะกรุดไปติดตัวได้ อานุภาพของตะกรุด เขาป้องกันพยานอันตรายทั้งหลาย ให้ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรา ไม่พรากชีวิตเราไปเสียก่อนวัยอันสมควร กันจาก สัตว์ร้ายหรือว่าสัตว์พิษทั้งหลาย คุณไสยลมเพลมพัดทั้งหลาย ภูตผีวิญญาณทั้งหลายก็จะไม่เข้ามาก้ำไก่ บุคคลที่ได้บูชาอยู่ติดตัวอยู่ ก็จะเป็นผู้ที่เป็น มีมงคล ไม่จิตตกไม่ดวงตก ไม่ อยู่ร้อนนอนผวา เพราะว่าเกิดจากการรบกวนของสิ่งที่มองไม่เห็น อันถ้าเรามีติดตัวเอาไว้ บารมีของคุณพระรัตนตรัยก็จะคุ้มครองเราได้ ถ้าเรา ได้บูชา ก็เหมือนเรามีบารมีของคุณพระพุทธเจ้า ท่านครอบคุ้มครองไปกับเราด้วย ตลอดเวลาท่านผู้ที่บูชาไปแล้วก็มีข้อห้ามอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งไม่ดื่มเหล้าแล้วก็ไม่ลักทรัพย์ ทำให้อานุภาพของพยัญชนะนี้มีอานุภาพสมบูรณ์แบบ ให้เราอาราธนาทุกวัน ทุกเช้าค่ำ เวลาเดินทางไปไหนก็ให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยตั้งนะโมขึ้นสามจบว่าไตรสรณคม ว่าคาถา ภาวนาพระคาถาพลังพุทธนิมิต เพื่อขอบารมีคุณพระพุทธเจ้าคุ้มครองเรา พระคาถาพลังพุทธนิมิตก็มีอยู่ว่า พุทโธพุทธัสสะ อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ฉัพพันนรังสียานุภาเวนะนิรันตรายโย มหาเตโชมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมถ้าเราหมั่นภาวนาสวดอยู่อย่างนี้เสมอ ความเป็นมงคลทั้งหลายความรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นกับเรา หากจะมีพยานอันตรายก็จะมีเหตุให้เรารู้ตัวก่อน แล้วก็ป้องกันพยานอันตรายนั้นได้เป็นอย่างดี กันสัพพสัพพะอันตรายกันดวงตกกันดวงชง กันสิ่งที่เป็นอาถรรพ์ทั้งหลายนะพวกจิตตกดวงตก ก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราแต่เราต้องฝึก แล้วต้องภาวนาไว้หากมีเรื่องฉุกเฉิน ให้ภาวนาว่าพระพุทธนิมิตตังพุทโธก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน ตะกรุดพลังพุทธนิมิต ที่จัดสร้างในวันไหว้ครูครั้งนี้ ก็สร้างเป็นเนื้อเงินจำนวนสามร้อยดอกแล้วก็เป็นเนื้อทองเหลืองจำนวน สองพัน ดอก นะเพื่อให้ญาติโยมได้บูชาสักการะเป็นของที่ระลึกต่อไปในตะกรุดเนื้อเงินนั้นได้ลงอักขระ ยันต์ ณฉัพพรรณรังสี นะซึ่ง ลงไว้ทั้งสองด้านของยันองค์พระพุทธนิมิต แต่ว่าเนื้อทองเหลืองนั้นได้ให้ทางโรงงานนั้นปั๊มเป็นยันณฉัพพรรณรังสีเช่นเดียวกัน อยู่ในตะกรุด ในตะกรุดหนึ่งดอกจะประกอบไปด้วย ยันพลังพุทธนิมิต ยันเกาะแก้วพุทธนิมิต แล้วก็ยันณฉัพพรรณรังสี สามยันนี้ซึ่งเป็นยันที่มีอานุภาพและมีอานิสงส์ครอบคลุม ทุกอย่าง นะทั้งปลอดภัยแล้วก็เป็นทั้งเมตตาแล้วก็เป็นทั้งตบะเดชะมหาอำนาจอยู่แล้วด้วยด้วยอำนาจของพยัญซึ่งเป็นยันที่มีอานุภาพอยู่แล้วจึงบังเกิดผล กับผู้สักการะบูชาผู้ที่ได้รับไปแล้ว นะวิธีการปฏิบัติให้เกิดความ ศักดิ์สิทธิ์ หรือเกิดพุทธานุภาพ ได้อย่างสมบูรณ์นั้น ทุกคนต้องฝึก เข้าถึงคุณพระพุทธเจ้าคือถึงพุทธนิมิตของพระองค์ตามที่พระอาจารย์ได้เทศนาและแนะนำสั่งสอนไปแล้ว เวลาเช้าขึ้นมาก็ให้หยิบตะกรุดอธิษฐานจิต ขอพรคุณพระรัตนตรัย นะแล้วก็ ขอพรครูบาอาจารย์เราจะไปที่ไหน นะ ก็อธิษฐานจิต ภาวนาพระคาถาพลังพุทธนิมิตก่อนแล้วก็ขอพรถ้าเป็นข้าราชการก็ขอให้ตำแหน่งหน้าที่การงานเราก้าวหน้าไปไหนผู้ใหญ่รักถ้าเราจะค้าขาย เราก็ขอให้เราซื้อง่ายขายคล่อง เราจะติดต่อสิ่งใดก็ขอให้เราสำเร็จ ให้ตั้งใจอาราธนา ถึงคุณพระทุกเช้า และก่อนนอน ก็จะทำให้เราปลอดภัย เวลาเราอยู่ระหว่างวันทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จรุ่งเรือง เวลาที่เรากลางคืนเราอาราธนาติดตัวเรานอนเราก็ จะไม่ฝันร้ายไม่ผวา ไม่มีอาการหวาดกลัว หรือมีอาการจิตตกเกิดขึ้น ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพจึงดลบันดาลให้เกิด ความสุขแก่เรา แต่ไม่รับรองสำหรับผู้ที่รับไปแล้ว ผิดข้อห้ามผิดศีล แล้วก็ไม่อาราธนา ปล่อยปละละเลย ก็อาจจะไม่ได้เกิดผลตามที่ พระอาจารย์ได้พูดมานี้แต่ถ้าทุกคนนำไปแล้วปฏิบัติตามคำแนะนำก็จะมีผลและมีอานุภาพ ดังที่พูดไปแล้วทุกประการขอเจริญพร